ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอ 22ล้อพาเพลินนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปงานของพี่ป๋องเนี่ยปกติผมจะเลี้ยวขวาใช่ป่ะ เลี้ยวขวาเนี่ยมันจะเป็นการอ้อม มาเงี้ยเป็นเกือกม้าเลยคิดว่าเป็นเกือกม้าแต่มันโล่งนะฮะ แต่ผมจะไปแม่แตงเนี่ยใช้เส้นทางเนี่ยไปทางคันคลองมันใกล้กว่าแต่ไฟเขียวไฟแดงอ่ะ สัญญาณไฟจราจรนะแยกมันเยอะว่างั้นเถอะ นะครับเดี๋ยวเปิดกระจกเลยอากาศดี คือแยกมันเยอะ <coughs> เอาพูดตรงๆเลยแยกมันเยอะมันติดไฟแดงบ่อยแต่ความใกล้มันใกล้กว่านะครับ แต่ตรงนู้นมันจะโล่งนะครับถ้าเราไปทางโน้นวิ่งอ้อมสาย2เนี่ยไปตัด อ้อมสาย2ไปเลยนะครับแล้วก็ไปบรรจบที่ศาลากลางนะครับ อ้อมสาย2ไปบรรจบที่ศาลากลางก็เลี้ยวขวานะตามที่คลิปเก่าๆนะ อันนั้นมันจะอ้อมเป็นรูปเกลือกม้าเลยลองคิดถึงว่าเกลือกม้านะฮะแต่เนี่ยมันตัดตรงไปเลยนะครับ เกลือกม้าเนี่ยกับเราตัดตรงไปเลยนะครับ ตัดตรงไปเลยอันนี้แต่ว่ามันจะเจอแยกเยอะหน่อยทีนี้เราไปทางคันคลองเนี่ย ไปทางมชเนี่ยไปทางนี้มันจะใกล้กว่านะครับไปทางค่ายทหาร ไปทางหนองฮ่อเนี่ยนะมันจะใกล้กว่า แต่ก็อย่างว่านะฮะมันจะติด แยกมันเยอะนะครับ <coughs> ไปเรื่อยๆนะครับนี่ตอนที่วิ่งดินเมื่อก่อนคลิปเก่าๆนะครับลองไปย้อนดูเนี่ยที่เคยเอาดินมาลงที่นี่นะครับ ในนี้เกษตรมชนะครับ เราจะไปเรื่อยๆนะครับผมวิ่งที่50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ <coughs> มันจะใกล้นะครับแต่ถ้าวันที่แบบอย่างเช่นวันศุกร์ตอนเย็นหรือว่า ช่วงที่เช้าๆเนี่ยมันจะชลมุนรถมันจะเยอะนะครับช่วงเย็นเนี่ย รถมันจะเยอะนะครับสายนี้เพราะว่ามัน มีสถานศึกษามีเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นอะไรเยอะแยะนะครับรถมันค่อนข้างที่จะติด ผมก็ไม่ค่อยอยากจะมานะครับแล้วรถเล็กรถอะไรมันเยอะมันวุ่นวายนะครับอันตราย <coughs> แต่เวลาแบบเนี้ยยามบ่ายแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีรถนะครับหรือว่าสายๆอ่ะมันไม่ค่อยมีรถอ่ะเราเจอแยกนี้อีกละเนี่ย ตอนนี้เป็นเขตเทศบาลตำบลสุเทพนะครับ อย่างที่บอกนะครับติดไฟแดงบ่อยๆนะครับ ถ้าเราเจอไฟแดงตั้งแต่แยก กาดแม่เหียนั่นมานะ เราก็จะเจอทุกแดงอ่ะตั้งแต่นี้ไปอ่ะก็แปลกเหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะว่าผมจะเจอไฟแดงทุกแยกไหมนะครับ <coughs> อ้าวมีอะไรอยู่ข้างหน้าพี่ชายคนนี้ถึงได้เปิดไฟเลี้ยวขึ้นขวา แสดงว่ามีรถจอดแน่ๆเลย อันนั้นไง จริงๆด้วย อ๋อมาชุลมุนแบบนี้นั่นเองนะฮะ ไม่อยากบีบแตรไล่นะเพราะว่ามัน เป็นชุมชนแบบนี้นะครับต้องทำใจ รถหาเสียง แต่ผมดู power bank กัน น่าจะได้ใช้ power bank ว่ะ รู้สึกว่าแบต GoPro นะมัน โคตรเปลืองเลยนะครับยิ่งมันเก่าไปแบบนี้แล้วด้วยนะครับ แดกแบตชิบหาย ต้องซื้อแบตสำรองมาใช้ละ <coughs> บนนี้รู้สึกจะมีอ่างเก็บน้ำนะ ไม่ได้มาโคตรนานเลยนะครับ เมื่อก่อนวิ่งสายนี้บ่อยนะเอาไปลงนี่อ่างเก็บน้ำนี่ เอาไปลงให้ <coughs> นครหลวงแม่ริมนะฮะ สมัยก่อนละนานละ10 กว่าปีที่แล้วแล้วนะครับ มันก็ไม่วุ่นวายอะไรขนาดนี้มากมายไม่ค่อยมีแยกไฟแดงเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ สี่แยกแม่งโคตรเยอะ นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมไฟแดงอีกแล้วเห็นไหมเชื่อป่ะถ้าติดไฟแดงตั้งแต่แยกไม่เหี่ยมาก็เจอลูกแดงไง เฉียดเคเดี๋ยวลองชะลอไป ตรงนี้เมื่อก่อนมันก็ไม่ใช่มีไฟเขียวไฟแดงแบบนี้นะไม่ใช่มีแยกแบบนี้นะฮะข้ามใครข้ามมันก็แค่นั้นเอง แต่เดี๋ยวนี้เป็นสัญญาณไฟไปแล้วนะฮะ วิ่งลุยโคลนเมื่อเช้านะเบรกดังเลย อิดอีดอิดอีด ขึ้นมาเลยลูกพี่ อ่าฮะ จีวิลลี่ เดิมๆเลยมั้งคันนี้ โอ้โห แม่ค้านั้นสวยว่ะ เชด เราจะติดไฟแดงอีกเปล่าวะ ลองมาลุ้นดู โอ้เฮ้ยติดไฟแดงอีกแล้วนะ ตลาดต้นพยอมนะนั่นน่ะ ตรงนั้นนะเข้าไปข้างใน เลี้ยวขวานี่ก็เข้าไปในเมืองเลยนะไป วัดสวนดอกนะไปโรงพยาบาลสวนดอกเข้าไปในกลางเมืองเลยนะครับ เลี้ยวขวานี่นะ ถ้าไปขวาไปสักพักไปเจอแยกแรกนั่นก็ ซ้ายไปสายนิมมานเหมินได้นะครับ คนที่เคยมาเที่ยวก็จะรู้นะครับคนที่เคยมาเชียงใหม่ เราจะตรงไปนะครับ เนี่ยนะครับเลี้ยวขวาก็เข้าเมืองไปเลยนะครับ <coughs> นั่นเจออีกแล้ว แยกข้างมอนี่นะครับมช.ข้างในนี้เป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ <sighs> ก็อย่างนี้แหละครับใกล้กว่า ประหยัดกว่า น่าจะประหยัดกว่านะ แต่ถ้าทำเวลา ถ้ารถโล่งก็โอเคนะครับเรื่องของเวลาก็ไวอยู่ แต่ถ้าไปเจอในวันที่รถติดเนี่ย ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเข้ามาสายนี้ ว่าไงเบนซ์จะเข้าข้างในเหรอ นั่นไงติดอีกแล้ว แยกข้างมอนี่นะครับ นี่ยังไม่ตาเราอีกเลยเนี่ยตาเราละ โอ้ยไปยังไม่ทันอะไรก็ แดงซะแล้ว กี่รอบแล้ววะเนี่ย <laughs> ติดแล้วติดอีกนะฮะ รอ เข้าไปนี้ข้างมอนะครับนี่คือเข้า แยกข้างมอพวกผมเรียกกันอย่างนี้นะพวกผม ตอนสมัยเรียนผมเรียกกันว่าแยกข้างมอ แต่ไม่รู้เขาเรียกแยกอะไรตรงเนี้ยแต่เข้าไปในนั้นเน่ยเป็นมช.บริเวณกว้างมากเลยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็มีแต่สาวๆด้วย แต่อย่างเราใครจะไปมองเยอะ <laughs> ก็เป็นการแสดงนะฮะจะไปซีเรียสอะไรกันมากนะพวกมึงก็ เดี๋ยวเมียกูด่าตายห่า <laughs> รอนะ รีบไปเลยเพื่อน เราต้องรอด โอเคนะครับหลุดจนได้นะครับ รถเยอะนะครับ แยกข้างหน้านี่อีกนะครับหนึ่งแยกแยกรินคำนะครับ ไม่ใช่แยกลิงคำสิ แยกลิงคำมันโน่นนะครับลืมไป โอ้ยแยกลิงเขามาอยู่ตรงโน้นนะครับแต่นี่ เขาเรียกพวกผมเรียกแยกไอ้เชียงใหม่ภูคำนะครับ ผมพวกเรียกกันเองนะในกลุ่มเพื่อน ตอนสมัยเรียนนะ แยกลินคำมันต้องอยู่เข้าไปข้างในอีกอุ้ย จะแยกอะไรไม่รู้อะแต่รู้อย่างเดียวติดไฟแดงอีกแล้วแล้วดูรถติดข้างหน้านั้น โอ้ยเช็ด วันนี้รถเยอะนะครับมันเป็นวันศุกร์ ก็เอาเรื่องอยู่ ติดอีกละ เลนด้านซ้ายนั่น เป็นเลนที่เขาที่จริงมันต้องผ่านตลอดนะเพราะว่ารถที่จะเลี้ยวขึ้นดอยสุเทพนะครับ มันเลี้ยวได้เลยนะครับ นั่นไงไฟแดงอีกละ <laughs> เอ้ยเนี่ยมันก็จะเจอไฟเขียวไฟแดงแบบนี้เยอะนะครับที่ผมบอก คือมันใกล้กว่านะครับแต่มัน เจอสัญญาณไฟจราจรเยอะมากนะเจอแยกเยอะมากนะ บอกไว้ก่อนเลย โรงแรมเชียงใหม่ภูคำนะครับหรู ระดับ5ดาวเลยมั้ง3ดาวหรือ5ดาวไม่แน่ใจนะ ครั้งนี้ต้องไปให้ได้นะเพื่อน ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว โอเคมีรถเก๋งอยู่ข้างหนึ่งคันนั่นไงเห็นในกระจกเล็กข้างบนนะครับ กระจกบานใหญ่ไม่เห็นเลยนะครับเมื่อกี้ นี่นะแยกนี้ที่ว่านะ ก็ เมื่อกี้ไฟเขียวพอดีเว้ยโชคดีว่ะ <laughs> ผมชอบสะพานนี้นะมันเฉียงเงี้ย <laughs> รถปาเจโร่นั่นคงจะอดไม่ได้นะครับรถเก๋งช้านะครับก็เลยแซงซ้ายมั่ง <laughs> โถ่เอ้ย แยกหนองห่อนะครับ เข้าไปในนั้นเป็นค่ายทหารนะครับ เป็นศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารรด.นั่นแหละนะครับ นี่แยกนี้เลย เลี้ยวขวาก็ไปสวนหลวงร9นะครับไปแยกที่ เราวิ่งร้านสอเราออกจากปั๊มมาเราจะเจอนั่นนะแยกนี้แยกข้างหน้านี้เลี้ยวขวาไปทะลุนะ ในนี้เป็นศูนย์ฝึกนะครับนักศึกษาวิชาทหาร แยกหนองห่อ ลัดดาแลนด์อยู่ไหนวะ อยู่แถวๆหน้านี่แหละนะครับลัดดาแลนด์เอ้ยผ่านมา เอ๊ะผ่านมาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลัดดาแลนด์ รู้สึกว่าผมจะขับผ่านมาละ หรือว่าข้างหน้านี่ก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจ กว้างมากนะครับเมื่อก่อนผมตอนที่ผมเรียนเนี่ยยังเป็น2เลนอยู่เลยนะครับ เนี่ยในเนี่ยไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าเป็นลัดดาแลนด์หรือเปล่านะฮะ อะไรวะเพื่อนเลนขวาก็ลงมึงจะไม่ให้กูขึ้นเลยหรือ โอ้โห นี่นะ ไม่แน่ใจว่าข้างในนี้หรือเปล่าในนี้นะครับน่าจะในนี่แหละลัดดาแลนด์นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ตอนสมัยพ่อผมเป็นหนุ่มๆยังเคยมาเที่ยวกับแม่อยู่นะเนี่ยข้างในนี่ ไอ้นี่มันสนามกอล์ฟได้หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้แหละนี่น่าจะเป็นสนามกอล์ฟละลัดดาแลนด์น่าจะนู่นผ่านมาแล้วนะครับ ช่างมาแล้ว ดอยสุเทพนะครับขวามือเรานี่นะครับ บนโน้นนะฮะ นี่นะครับสนามกีฬาสมโภช700 ปีข้างหน้านู่นนะอันนี้เป็น อะไรวะไอผมเคยเอาดินมาลงอยู่นะครับ เป็นศูนย์สินค้าเกษตรนี่แหละสักอย่างนี่แหละที่นี่นะ ศูนย์สินค้านะครับ นี่ทำขึ้นมาใหม่ ได้ไม่กี่ปีนี่เองนะฮะ ยังเคยเอาดินมาลงอยู่โอ้ก็10 กว่าปีได้แล้วมั้ง เข้าใจกันเลยนี่ สนามกีฬา700 ปีนะฮะ สนามกีฬาสมโภช700 ปี เลี้ยวขวาเข้าไปเลยข้ามสะพานเข้าไปเลย เราเลี้ยวขวาบ้าบออะไรเลี้ยวซ้ายนะฮะ เราเลี้ยวขวานี่ไป ศาลากลางนะครับ ศูนย์ราชการ ศาลากลางนั่นเองนะครับ นี่เข้าไปเลยขวาไป แต่ของเราได้ตรงไปอีกนะครับ แยกแถวๆเนี่ยมันจะเหมือนกันนะก็คือ รถฝั่งนู้นปล่อยรถฝั่งนู้นเสร็จก็จะเป็นฝั่งเราไปนะครับ พอฝั่งนู้นออกมาปุ๊บก็จะเป็นฝั่งเรา ทุกแยกเลยสังเกตดูนะครับตั้งแต่แรกแยก ที่เทศบาลอบตสุเทพเทศบาลตำบลสุเทพแล้วนะครับ มัน นะถ้าเรามาจาก ถ้าเราวิ่งซุปเปอร์ใหญ่นะเราจะวนมาที่มาขึ้นมาที่แยกศูนย์ราชการนะแล้วก็เลี้ยวขวามาแล้วมาเจอแยกตรงนั้นนะแยกเล็กๆนั่นนะ แต่ทีนี้เรามาเส้นคันคลองนะฮะ มันใกล้กว่านะครับแต่มันจะเสียเวลาตรงที่ว่าเจอไฟแดงเยอะเวอร์อลังการนะครับ แต่มันก็สนุกดีนะผมชอบบรรยากาศมันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย นี่สิ่งนักแข่งจะรู้ดีนะครับนักบิด ในโรงเรียนนวมินทร์นะครับ ก็จากนี้ไปไม่มีแยกไฟแดงไม่มีแยก ไอ้นี่ละเอ๊ะไม่มีละรู้สึกว่าจะไม่มีละ ผมชอบนะวิ่งสายเนี่ยมันก็โอเคเลยอ่ะ เสพบรรยากาศนะครับ ยิ่งมาตอนเช้าๆเย็นๆเนี่ยอากาศเย็นๆเนี่ยโอ้ยได้ feel เลย โค้งตรงนี้อันตรายหน่อย <coughs> มันมากินตรงปลายโค้งนะครับมันค่อยๆโค้งแต่มันมาหักทีเดียว นี่เปียโนหลังใหญ่นะ <laughs> อ้าวเจอนี่อีกแยกหนึ่งจริงๆด้วยนะ <laughs> ลืมไปนะครับมันมีตรงนี้อีกแยกหนึ่ง แม่ อีแบบนี้ก็เป็นแยกนะ เปียโนนะครับสังเกตกันไหมนั่นแหละเปียโนหลังใหญ่เริ่มเทิมเลยเห็นป่ะเป็นอาคารนะครับ โอ้ นี่นะครับเปียโน ทีแรกผมก็ไม่สังเกตหรอกเอ้ยมาดูอีกทีนี่มันเปียโนนี่หว่า หลังเริ่มเทิมเลย <laughs> เปียโนยักษ์นะครับ เห็นไหมขนาดเสายังทำเป็นขาเปียโนเลยเห็นป่ะ แม่เจ๋งจริงๆนี่นะครับ <laughs> ยี่ห้ออะไรยี่ห้อแกรนเหรอ <laughs> ยี่ห้อแกรน <laughs> เดี๋ยวอีกสักพักเราจะถึงห้วยตึงเท่าแล้วนะครับคนเชียงใหม่จะรู้จักกันดีนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแหล่งพักผ่อนนะเป็นอ่างน้ำใหญ่นะครับใหญ่มากๆนะมาเล่นน้ำมาอะไรกันเนี่ยโอ้โห สุดยอดนะครับเป็น ลานนี่เห็นไหมนี่ ลานเนินนุ่มอะไรเนี่ยที่มันมีคิงคองยักษ์ใหญ่ๆนั่นน่ะเห็นป่ะเคยเห็นกันไหมคือคงจะมีคนมารีวิวกันเยอะแล้วแหละนะครับหลายๆช่องนะครับ ผมก็ไปเที่ยวบ้างนะครับช่วงที่แล้วก็ไปเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายหรอก ไปนั่งกินอะไรข้างไอ้อ่างนั่นโอ้ย สุดยอดนะบรรยากาศนี่สวยนะครับ มีร้านอาหารมีอะไรเยอะแยะนะครับเดี๋ยวนี้เขาทำทางเข้าใหม่ กว้างนะ ห้วยตึงเท่านี่เห็นไหมแหล่งท่องเที่ยว เป็นเขตของทหารนะ ใช่ นี่แหละ ในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้คนก็จะมาพักผ่อนกัน เข้าไปข้างในนั้นเลยนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ลองมาดูมาแวะดูนะครับ มันเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยนะ นี่สนามม้าหรือเปล่า ใช่สนามม้านะครับ ดูดิ ม้าเพียบ แถวนี้คอกม้าหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปทะลุแยกไอ เขาเรียกแยกอะไรวะไอกองพันสตางค์นะครับ ที่เราลอดอุโมงค์นะแต่เราอยู่ข้างบนในวันนี้ เดี๋ยวผมจะต้องจอดรถเข็นบินก่อนนะฮะแล้วก็อาจจะจบคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าพามาดูเส้นทางนะครับที่ไม่ค่อยจะได้มานะครับ แต่ช่วงนี้วิ่งงานพี่ป๋อมก็คงจะได้มาบ่อยๆอยู่นะครับผมจะจอดรถข้างหน้านี่แหละ เก็บ power bank ก่อน ปวดฉี่ด้วยนะครับลงไปฉี่ เอาละเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ พามาชมสาย คันคลองนะครับชลประทาน โอ้ทีมงานพญาวันนะครับ สีสัน ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ